สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับ ช่องบ่าวเปรมหนุ่มนานครพนมนะครับ มื้อนี้ สวัสดีเพิ่นนะ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวเปรมพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ น้องอาชินะครับ ลูกชายของบ่าวเปรมเองนะครับ น้องอาชิเข้ากล้องกับพ่อครั้งแรกนะครับ <laughs> น้องอาชิ 1 เดือน เอ้ย <laughs> บ่แม่น 1 เดือน 1 ปีกับอีก 2 เดือน เพิ่นกำลังสินอนเด้นี่ สวัสดีหน่อย สวัสดีหน่อย สวัสดีครับ จอมมึนนะครับ สิ่งขี้มึนนะครับ อันนี้สิมีฮอยหน้าผากโนดำๆ นะครับ ไหน ไหน ดูบาดแผลหน่อยสิ ดูบาดแผลหน่อย แล้วก็มีศอกนะครับ <laughs> ศอกนี่มีแผลนะครับ แล้วก็เข่านะครับ เข่าก็สิมีแผลนะครับ แล้วก็เขียวนำนะครับ คนมึนครับ อันนี้ก็กัด กัด กัดแล้วดึงครับ <laughs> เฮ้ย สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนแล้ว สวัสดีครับหน่อย เอามือออกก่อน โอ้ย เปื้อนหมดเลยนั่น สวัสดีครับหน่อย เอ้ย โอ้ ร้องเพลงบ่เฮ้ย สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เออ ลุกแล้วครับ มื้อนี้ โอ้ย เช็ดลายหน่อย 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 <laughs> มื้อนี้บ่าวเปรมก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางอื่นนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์สิลูกค้าตัดผมหลายแน่นะครับ ลูกค้าตัดผมหลายก็บ่ค่อยมีเวลาออกไปนะครับ สิได้ว่างในช่วงแลงๆ กับเช้าๆ มื้อเช้านี่ตอนแรกว่าสิเฮ็ดคลิปไปหาตัดผมให้ผู้เฒ่านะครับ ขี่รถไปบ่เห็นผู้เฒ่าจักคนพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้คลิปตัดผมให้ผู้เฒ่า แต่หากบ่แม่นคลิปไปแกล้งนะครับ ไปตัดผมธรรมดาเฮานี่แหละ ชิชิ เอ้ย ทำอะไรครับ เอ้า โมงแล้ว โมงแล้ว นี่ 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 ชิ สวัสดีครับหน่อย ง่วงนอนแล้วครับ แต่เอามาเข้าคลิปนำพ่อซะก่อนนะครับ โอ้ย ดึงหยังขึ้นมาเนาะ มันจะมีงูได้นั่นเนาะ อุ้ย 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 มาเร็ว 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 เอามา มา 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 มามัมนี่ มามัมนี่ มา มากินมามัมนี่เร็ว โอ้ ไปแล้ว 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 ไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยว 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 วางก่อน ไป โอ้ย มันสกปรก เบิ่งนี่ นมนี่ อุ้ย เบิ่ง กินนมก่อนนี่ เบิ่ง อันนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ กุมลูกซะก่อน อันนี้ นี่ นี่ เฮ้ย นี่ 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 หันหน้ามาทางท่านผู้ชมหน่อยนี่ เอางัดทางงัดก่อน เอา งัดทางงัด ทางงัด ทางงัด ไปแล้ว ไปแล้ว เออ เอา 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 โอ้ย มีไผรับเลี้ยงบ่น้อ เออ เอา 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 โอ้ย เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ อุ้ย มันเป็นแนวใดแท้นี่นะ เข้ากล้องกันพอก่อน เอ้า สวัสดีครับ งัดทางงัดเนี่ย สิตัดผมเว้ย อ่ะ หวี หวี โอ้ โอ้ หวีผมก็เป็นตัวหมอนี่พุ้นเนาะ เนาะ โชว์ทรงผมหล่อดู นี่ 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 โชว์ทรงผมหล่อให้ท่านผู้ชมดูหน่อย พุ้นเนาะ เออ เอา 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 อ่ะ แต่งตัวหล่อ ยิ้มหวานๆ หน่อยอ่ะ ยิงแข้วหน่อย ยิงแข้วหน่อย ชี้ๆ ยิงแข้วหน่อยเร็ว ยิงแข้วนะแม่ <laughs> เบิ่ง เบิ่ง มันหวีแล้ว เบิ่ง เบิ่งสิหวีซอยนี่เบิ่ง มันเป็นแนวใดแท้นี่ผมนี่ ฮะ เป็นแนวใดแท้ เบิ่งนี่ เบิ่ง เอา หวี หวี หวีผมหน่อย หวีผมหล่อๆ จะได้เข้ากล้องกับพ่อๆ หน่อย หวีผมหล่อๆ หน่อยครับ นี่ไง โอ้โห โอ้ พุ้นเนาะ พุ้นเนาะ มีฮอยบาก เออ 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 เบิ่ง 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 ไป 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 กินนมผู้เธอนะ กินนมนอนแล้วครับ ได้เวลานอนแล้วครับ อุ้ย อุ้ย จุด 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 จุ่ม นี่ไง เอามามัมนี่ อะ เอามามัมนี่ มามัมเธอนี่ เอามานอนด้วยกันนะ นอนด้วยกัน โอ้โห ฮะ เป็นยังมันนี่ เป็นยังมันนี่ เอ้ย เออ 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 แห่งเล่นแห่งเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย เอ๊ะ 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 มันเปื้อนมาแล้ว โอ้ ไคแน่แต่บ่ได้กินนมแม่เพิ่นนะครับ <laughs> ย่านหัวบ่มีอยู่ เอ้า ไม่เล่นนะ บ่เล่น บ่เล่น พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว โอ้ หมดจื้อได้แท้มื้อนี้นะ เอ้า เฮ็ดผีหลอกนะอะ เฮ้ เลขออกอะหยัง หวยออกอะไรครับ หวยออกอะไร ชี้ๆ บอกหน่อย หวยออกอะไร หวยออกอะไรครับ เช็ดลายหน่อยอะ เช็ดลายหน่อย เช็ดลายหน่อย เช็ดลายก่อน หวยออกอะไร ฮะ อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว คลิปนี้นะ อ่ะ พอแล้ว สวัสดีครับก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับหน่อย เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้กะ จั่งใดกะฝากไปนำพี่น้องแหน่เด้อครับ ฝากช่องบ่าวเปรมนครพนมนะครับ สู่อ้อมอกอ้อมใจ <laughs> จั่งใดพี่น้องก็ฝากคอมเมนต์นะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ ติดกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเปรมเนาะ คอยซัพพอร์ตให้กันก็เป็นกำลังใจให้ เออ แข้วสิหลุด เป็นกำลังใจให้กันก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เบิ่งโฆษณาซอยบ่าวเปรมนำนะครับ เอาซะ เอาซะ ร้องเพลงก่อน เอา เต้นก่อน เอา งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เอา บาย บาย บายจุ๊บก่อน บายจุ๊บก่อน อ่ะ บายจุ๊บ โอ้ย ตก ตก เอา บายจุ๊บก่อนเว้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> บ๊ายบายครับ